โชคดีโชคดีสุขกายสุขใจปลอดภัยปลอดภัย คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอสมความปรารถนา ขอให้ปลอดโรคปลอดภัยด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ เช้าวันนี้นะ คุยให้ฟัง ถึง เรื่องของ สิ่งที่พระพุทธเจ้าท่านฝากเอาไว้ให้เรา ก่อนที่ท่านจะปรินิพพาน ท่านตรัสไว้ในลักษณะที่บอกว่า ท่านบอกอย่างนี้ท่านบอกกับพระหลังจากที่ท่านอาพาธหนักนะ พระพุทธเจ้าท่านอาพาธหนักและท่านก็ ตรัสในลักษณะบอกกับพระ พระรูปนั้นมีชื่อว่าพระอานนท์ ท่านก็ตรัสอานนท์เราได้บอกก่อนแล้วว่าไม่ใช่หรือว่า ความเป็นต่างๆกัน ความพลัดพราก ความเป็นอย่างอื่น จากสิ่งของและบุคคลเป็นที่รัก และที่ชอบใจทั้งหมดนั้นแลมีอยู่ ฉะนั้น จะหาได้ในสิ่งของและบุคคลนั้นแต่ที่ไหน สิ่งใดเกิดแล้ว เป็นแล้วปรุงแต่งแล้ว มีความทำลายเป็นธรรมดา ความปรารถนาว่า ขอสิ่งนั้นอย่าทำลายไปเลยนั่นไม่ใช่นั่นไม่เป็นฐานะที่จะมีได้ ก็หมายถึงว่าทุกอย่างนะมันเปลี่ยนแปลงไปของมันนั่นแหละ การที่เราจะไปหา คำว่า อย่าทำลาย อย่าเสียหายใช่ไหมมีความทำลายเป็นธรรมดา เราปรารถนาว่าขอสิ่งนั้นอย่าทำลายไปเลย นั่นไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ หมายถึงว่า สิ่งนั้นมันอย่าเสื่อมสลายไปได้ไหม มันอย่าพลัดพรากจากเราไปได้ไหม จะเป็นอย่างอื่นได้ไหมท่านก็บอกว่า จะหา สิ่งเหล่านี้จากเรื่องนั้น ไม่ได้แน่นอนท่านตรัสไว้อย่างนั้นนะ และท่านก็ตรัสว่าอานนท์ ก็สิ่งใดที่ตถาคตสละแล้ว คลายแล้วพ้นแล้วละแล้ววางแล้ว อายุสังขารตถาคตลงแล้ว ก็พูดอย่างเนี้ยหมายถึงว่าทุกอย่างเราก็ ทิ้งแล้วแหละ จากปรินิพพานแล้วนะแต่สิ้นชีวิตก็สิ้นไปอย่างนั้น นี่แหละเป็นลักษณะที่พระท่านฝากเอาไว้และท่านตรัสเอาไว้อีกอย่างหนึ่งนะ ว่า ท่านตรัสกับภิกษุทั้งหลายในเวลานั้นว่าภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดา สังขารนั่นคือร่างกายเรานี่แหละทั้งร่างกายทั้งจิตใจของเรามันคู่กัน นะ เธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ไม่ช้าตถาคตจักปรินิพพาน เห็นไหมครับ สั่งเสียคือพูดได้ง่ายสั่งเสียว่าก็คืออย่าประมาทแล้วกัน อันไหนที่เราสั่งไปแล้วสอนไปแล้วแนะนำไปแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นแหละ ตามนั้นคือไม่อย่าประมาทนั่นเอง ท่านก็ตรัสเอาไว้ต่อไปว่า คนเหล่าใดทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ ทั้งพาลทั้งบัณฑิต ทั้งมั่งมีทั้งขัดสน คนเหล่านั้นทั้งหมด ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า ไม่ว่าเป็นใครทั้งนั้นแหละ ภาชนะดินที่ช่างหม้อทำทั้งเล็กทั้งใหญ่ทั้งสุกทั้งดิบ ทุกชนิดมีความแตกเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายก็เป็นฉันนั้น พระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบกับ หม้อดินเพราะว่าสมัยนั้น เราไม่มีหรอกหม้อสเตนเลสแบบนี้ใช่ไหม แต่เป็นหม้อดินเผาทำจากดิน เพราะจะมีช่างเผาอะไรช่างหม้อ ขายดีเพราะว่าคนต้องอาศัยหม้อดินที่เผาแล้วใช่ไหมท่านก็เปรียบเทียบกับภาชนะดินเผาในสมัยนั้น เพราะเขาใช้กันปกติ ท่านก็บอกว่า มันก็มีโอกาส แตกทั้งนั้นแหละภาชนะดินที่ช่างหม้อทำ ทั้งที่ สุกแล้วสำเร็จแล้วทำจะสวยแล้ว ทั้งที่ยังไม่ได้ทำเริ่มจะก่อตัวซะเนี่ยมันก็อาจจะ แตกไปก็ได้ มันก็เสียทรงไปก็ได้ เป็นลักษณะอย่างนั้นท่านเปรียบเทียบไว้ กับ ของที่มีอยู่ในสมัยนั้น ชีวิตของคนก็เหมือนกันเป็นอย่างนั้น ท่านก็ตรัสว่า วัยของเราแก่ง่อมแล้ว มาถึงพูดถึงพวกเราเองนะว่าตอนนี้อายุ80แล้วเนี่ย วัยของเราแก่ง่อมแล้วชีวิตของเราเหลืออยู่น้อย เราจักละพวกเธอไป เราทำที่พึ่งแก่ตนแล้ว ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงอย่าประมาท จงมีสติ มีศีลด้วยดีเถิด จงเป็นผู้มีความดำริตั้งมั่นด้วยดี จงตามรักษาจิตของตนเถิด ผู้ใดจักเป็นผู้ไม่ประมาทอยู่ในธรรมวินัยนี้ ผู้นั้นจักละชาติสงสารกระทำที่สุดทุกข์ได้ คำว่า จากละชาติสังขารก็คือไม่เกิดอีกอ่ะ คนเราที่บอกว่าเกิดเพราะอะไรเพราะว่ายังมีกิเลสอยู่ เห็นไหมยังมีความโลภความโกรธความหลง คำว่าเกิดในที่นี้มันมีสองความหมายนะ ทั้งความหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเกิดข้ามภพข้ามชาติเช่นตายแล้วไปเกิดใหม่ อันนั้นเราไม่รู้หรอกแต่เราสามารถทำได้ว่าจะไปเกิดที่ไหน แต่ว่าความเกิดอีกชนิดหนึ่งเนี่ย ก็คือการปรุงแต่งของเราเอง ความเกิด อีกชนิดหนึ่งที่เราเกิดกันทุกวันเนี่ย เกิดกันทุกๆวินาทีเนี่ยวันหนึ่งเกิดไม่รู้กี่รอบท่านจึงบอกวัฏฏะสงสาร คือมันหมุนวนเกิดอยู่นั่นแหละทั้งวัน เกิดเป็นอะไรล่ะ เกิดในความคิดของเรา ความคิดของเรามันเกิดนะเห็นไหม มันเปลี่ยนตลอดเวลา ใน หนึ่งวันที่ผ่านมาโอ้บอกว่า เราไม่รู้เกิด เท่าไหร่วัฏสงสารนะ เยอะเลยเกิดอะไรเกิดความคิดของเรา เดี๋ยวโกรธ เดี๋ยวดีใจ เดี๋ยวร้องไห้ เห็นไหมเดี๋ยวโกรธเดี๋ยวดีใจเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวท้อถอย เดี๋ยวท้อนั่งเบื่อนั่งเหงานั่งเศร้านั่งซึมอยู่ เป็นต่างๆนานา ในขณะนั้นก็ยังมีความคิดต่อไปอีกเยอะแยะเลยใช่ไหมอยากได้กินอันนั้นอยากกินอันนี้อยากไปเที่ยวตรงโน้นอยากไปเที่ยวตรงนี้ เห็นคนอื่นเขามีความสุขอยากมีความสุขเขามั่ง บางคนก็บอกว่าทำไมเราเกิดมาไม่รวยเหมือนคนอื่นเขาคิดเกิดอีกแล้วเห็นไหมเกิดอีกแล้ว เกิดถ้าเราถูกลอตเตอรี่งวดนี้เป็นเศรษฐีซื้อให้หมดเห็นไหมเกิดอีกแล้ว เกิดทุกขณะจิตของเราเนี่ย นั่นแหละความเกิดที่เกิดในปัจจุบันนี่แหละเกิดณชาตินี้เกิดณเวลานี้ที่เรามีชีวิตอยู่นี่แหละ อันนี้เราดับได้ไหม เราดับได้พระพุทธท่านบอกว่าดับที่ไหนดับที่กิเลสกิเลสคือตัวไหนอะ ราคะความกำหนัดย้อมใจอยากรักสวยรักงามอยากให้สวยงาม อยากได้ตอบสนองอารมณ์ตัวเองเนี่ยความอยากได้ไหม ดับได้ไหม ดับได้ถ้าเราได้ก็เราไม่เกิดแล้วแหละใช่ไหมตัวจิตมันสงบเลย ความโลภอ่ะ ความโลภ เราดับได้ตอนไหนเราบอกว่าเราซื้อลอตเตอรี่แล้ว เราซื้อหวยแล้วเดี๋ยววันที่16นี้ เราจะต้องรวย เห็นไหมความอยากใช่ไหมเกิดแล้วใช่ไหมเกิดแล้วอ่ะ เกิดอยากได้ขึ้นมาอยากเป็นเศรษฐีอยากถูกลอตเตอรี่พอถึงวันที่16เย็นๆความอยากหมดไหมหมด กลายเป็นอะไรนั่งเศร้าอีกแล้ว พลาดไปอีกแล้วงวดนี้ ตั้งความหวังต่อไปอีกงวดต่อไปเราต้องได้อีกเห็นไหมเกิดอีกแล้ว นี่คือความเกิดเห็นไหม พระพุทธเจ้าท่านตรัสเรื่องนี้แหละ ก็คือเกิดมาจากตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเนี่ยแหละเป็นใหญ่เลยเพราะฉะนั้นเราระงับได้ไหมระงับได้เราจะไม่เกิดอีกได้ไหมได้ณเวลานี้ณปัจจุบัน ความคิดของเรา เราหยุดความคิดของเราได้ เห็นไหมไม่ต้องเกิด ไม่ต้องเกิดเป็นเศรษฐีไม่ต้องเกิดเป็นความหวังว่าจะได้รวยไม่ต้องเกิด หยุดได้เราก็ทำใจให้เรา ใจเราก็ตอนนั้นเป็นไงสงบได้ใช่ไหมสบายใจได้เลย มันก็บอกว่าสบายใจแล้วโล่งแล้วไม่ถูกแล้วหัวหน้าต่อ ทำใจได้ ทำใจได้บางคนทำใจไม่ได้เสียใจอุตส่าห์ทุ่มหมดเลย ไม่มีข้าวไม่มีตังค์ซื้อข้าวกินแล้ว หมดเลย แม้นี่คือวัฏฏะสงสาร ละได้ในชีวิตนี้ ถ้าอนาคตข้างหน้าตายแล้วไปเกิดไหนเราไม่รู้แหละ แต่เราก็เลือกได้ที่ผมบอกว่าก็ทำสิ่งที่มันเป็นกุศล สร้างสมกุศลเอาไว้สร้างสิ่งที่บอกว่าการประพฤติปฏิบัติตามวิธีการที่ทำให้เรานั้น ได้เจอแต่สิ่งที่ดีๆเรียกกุศลและกรรมบททำตามนั้น ก็แน่นอนเมื่อเราตายไปแล้วก็ไม่ต้องห่วงว่าจะไปไหนก็เราทำเต็มที่แล้วดีแล้วถูกต้องแล้วก็ไปสู่สุคตินั่นแหละ แต่จะไม่ต้องคิดถึงตรงนั้นอย่างที่บอกว่าคิดถึงปัจจุบันนะ ปัจจุบันเนี่ยอย่าเกิดอีกนะ ก็ห้ามใจตัวเองไว้สิ่งไหนที่มันทำแล้ว ไม่เข้าเรื่องไม่เข้าราวไม่ถูกต้อง ทำให้ใจเรามันหม่นหมองกับละมันทิ้งที่จะไปทำ ก็ไม่ต้องเกิดเป็นอย่างนั้นอีกใช่ไหมที่เขาเกิดเป็นผีเกิดเป็นเปรตนั่นแหละ ที่เขาด่าคนใช่ไหม ด่าคนด่าหยาบๆเลยแต่ขึ้นคำว่าเปรตขึ้นมานั่นแหละผีก็ได้นั่นแหละ ตรงนั้นมันเกิดตรงนั้นแหละญาติโยม เพราะฉะนั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ย แก้ปัญหาได้เลย แก้กับพวกเราได้เลยไม่ต้องไปหวังข้างหน้า ปัจจุบันนี้แหละ นะพระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสอย่างนี้แหละ จงเป็นผู้มีความดำริตั้งมั่นด้วยดี จงตามรักษาจิตของตนเถิด ตามรักษาจิต ตรงนั้นเองนะ นั่นคือวัฏฏะสงสาร ไม่มีหน้าตายเกิดได้เลยทำได้ แต่จะทำได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ รักษาจิตของเราได้ไหมแค่นั้นเอง นะก็ฝากเป็นข้อคิดในเช้าวันนี้นะก็เจริญพร